บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับเมนูฮิตอย่างปิ้งย่างหรือหมูกระทะเอาไว้มากมาย หลายคนก็บอกว่าก่อนกินหมูกระทะต้องถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อน และยังมีวิธีการกินปิ้งย่างที่ห่างไกลมะเร็งแนะนำกันอีกด้วย เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า กินหมูกระทะหรือปิ้งย่างต้องถอดคอนแทคเลนส์จริงหรือ
ไม่จริงค่ะ ไม่ควรแชร์ต่อค่ะ
ไม่จริงครับ ไม่ควรแชร์ต่อ
เพราะว่าตัวพลาสติกที่ใช้ทำคอนแทคเลนส์เนี่ยมีความคงทนอยู่แล้วนะคะต่อความร้อน
วัสดุที่นำมาใช้ทำคอนแทคเลนส์เนี่ยเป็นวัสดุที่มีความทนต่อความร้อนในระดับหนึ่ง
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เพราะพลาสติกที่ใช้ทำคอนแทคเลนส์มีความคงทนต่อความร้อนระดับหนึ่งอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามการใส่คอนแทคเลนส์ขณะปิ้งย่างอาจทำให้เกิดอาการตาแห้ง อาจจะต้องใช้น้ำตาเทียมมาหยอดเพื่อระบายอาการบรรเทาอาการด้วยนะครับ อันดับที่ สี่ กินหมูกระทะเสี่ยงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีจริงหรือ
เรื่องนี้แม้ว่าจะมีส่วนที่ถูกต้องก็คือแนะนำว่าเราไม่ควรทานอาหารปิ้งย่างที่ไม่เกรียมหรือทานน้ำหรือน้ำแข็งที่ไม่สะอาด แต่ว่ายังมีส่วนที่ไม่ถูกอยู่ก็คือเอาไปเชื่อมโยงกับการเกิดนิ่วในถุงน้ำดี เพราะฉะนั้นบทความนี้จึงไม่ควรนำไปแชร์ต่อ มันไม่มีวิธีการดูแลหรือป้องกันตัวพิเศษอะไรการดื่ม
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงเพราะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลแบบผิดๆ การกินหมูกระทะ อาหารปิ้งย่าง อาหารไม่เกรียม เสี่ยงทำให้เกิดมะเร็ง และเป็นอันตรายต่อสุขภาพก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีครับ อันดับที่ สาม คลิปวิธีกินปิ้งย่างห่างไกลมะเร็งจริงหรือ
คลิปนี้ก็ไม่ควรแชร์ต่อ เพราะข้อมูลบางส่วนอาจจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดได้ค่ะ แค่อาหารปิ้งย่างอย่างเดียวมันคงไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็ง แต่ให้ระวังเพราะว่ามันจะไปเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งลำไส้ได้ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์เนื้อแดงปิ้งย่าง ใครที่ยังชอบกินเนื้อสัตว์เนื้อแดงปิ้งย่างอยู่ก็ยังกินได้ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องกินควบคู่กับผักผลไม้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ไม่ใช่ว่าคุณชอบกินปิ้งย่างคุณก็กินปิ้งย่างทุกวันทุกมื้อเลย คุณอาจจะได้รับสารอาหารไม่ครบห้าหมู่
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ โรคมะเร็งเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย ทั้งการใช้ชีวิต การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ วิธีการกินปิ้งย่างที่แชร์กันในคลิป แม้จะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งในลำไส้ก็จริง แต่ก็มีบางข้อมูลที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด จึงไม่ควรแชร์ต่อครับ อันดับที่ สอง อลูมิเนียมฟอยล์ ย่างหมู อันตรายจริงหรือ
คือแก้วพลาสติกคว้านให้มันเป็นช่องโหว่แล้วเอาเทียนเข้าไปตั้งวางแล้วก็เอาแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยห่อหุ้มทับอีกทีหนึ่งถามว่าสุกไหมกินได้ไหมกินได้ถามว่าชีวิตประจำวันเราทำอย่างนั้นไหมเราคงไม่ทำอย่างนั้นนะคะไม่แนะนำให้ทำโดยเฉพาะเด็กเล็กอันตรายมากในการเกิดการลุกลามของไฟได้
อาจารย์ชี้ว่าส่วนที่อันตรายคือแก้วพลาสติกต่างหากครับ
ความร้อนจากเทียน สองสาม เล่มอาจจะทำให้พลาสติกละลายติดกับฟอยล์ได้แล้วถ้าฟอยล์นั้นน่ะมีรูพลาสติกก็อาจจะปนเปื้อนไปกับเนื้อหมูที่เขาเอาวางอังบนนั้นแล้วก็เขม่าวควันนั่งตรงนั้นแล้วก็สูดดมเข้าไปแล้วมันก็สามารถลอยไปติดกับเนื้อสัตว์ที่เราปิ้งย่างอยู่บนนั้นได้
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนอลูมิเนียมฟอยล์เป็นโลหะที่มีความปลอดภัยสำหรับใช้บรรจุอาหารนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ควรนำไปทำตามคลิปที่มีการแชร์กัน เพราะเป็นการใช้ผิดจุดประสงค์อาจจะเกิดอันตรายจากฟืนไฟตามมาได้ครับ และอันดับที่หนึ่งมันหมูเป็นอาหารสุขภาพอันดับแปดของโลกจริงหรือ
เฉพาะมันหมูอย่างเดียวจะเป็นอาหารอันดับแปดของโลกที่หมายถึงให้กินได้บ่อยๆคงไม่น่าจะจริงนะคะถ้าเป็นมันหมูที่เป็นสีขาวๆแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไขมันอาจจะมีแร่ธาตุปนอยู่บ้าง
แล้วจริงๆเป็นยังไงกันแน่ผมจึงตรวจสอบไปที่เจ้าของงานวิจัยตัวจริงสองนักวิทยาศาสตร์ชาวเกาหลีในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในฮ่องกงทั้งคู่ยืนยันการใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้ไม่ใช่การเอาทุกอย่างมาเรียงกันร้อยอันดับแต่จะต้องจัดแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มมันหมูเป็นอันดับสี่ของอาหารในกลุ่มอุดมไขมันที่มีอัลมอนด์เป็นอันดับหนึ่งนั่นเองครับนักวิจัยยืนยันว่าไม่มีอาหารใดในโลกนี้ที่ดีที่สุด
แล้วก็ไม่มีอาหารอะไรที่เลวที่สุดไม่ควรจะแชร์ต่อนะคะอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดและคิดว่าต้องกินในปริมาณมากๆ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงแม้ในงานวิจัยจะระบุว่ามันหมูมีกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูงและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายก็จริงแต่ก็ไม่ควรกินมากจนเกินไปจนลืมนึกถึงโทษที่ตามมาหากกินในปริมาณมากนะครับปิ้งย่างนอกจากจะอร่อยถูกปากการได้มานั่งสังสรรค์กับเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่สามารถสร้างความสุขได้อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ควรละเลยกินอย่างพอดีและมีความหลากหลายก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและปราศจากโรคร้ายตามมาได้นะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้งห้าเรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา แอท sure and share